สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมชายแดนอีสาน มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผม เรื่องราวของไอ้จันชายเขมรที่ข้ามฝั่งมาปักหลักอยู่กับเมียคนไทยชื่อนางคำและลูกชายตัวเล็กๆอีกหนึ่งคน ไอ้จันมันไม่ใช่คนธรรมดาครับ มันมาพร้อมกับวิชาอาคม แรกๆก็ดูเหมือนหมอธรรมดาที่รับรักษาคนไข้ แต่ไม่นานนักชาวบ้านก็เริ่มล้มป่วยกันเป็นแถบๆป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้ หมอโรงพยาบาลก็จนปัญญา แต่พอไปหาไอ้จันมันกลับบอกว่าโดนของหรือไม่ก็ผีป่าเข้า จากนั้นมันก็เริ่มเปิดสำนัก กลางวันเป็นหมอรักษาคน กลางคืนเป็นหมอไสยดำมันเลี้ยงผีมันทำคุณไสยทำของใส่คนในหมู่บ้านเพื่อรีดไถเงินจากชาวบ้านตาดำๆหมู่บ้านเราเหมือนตกอยู่ในความมืด ทุกบ้านต้องมีคนป่วย บางบ้านถึงกับตาย ความกลัวมันกัดกินใจชาวบ้านจนหมดสิ้น พอมีคนป่วยพวกเขาก็ไปขอร้องไอ้จันขอให้มันช่วยปราบผีที่มันปล่อยมาเอง โดยที่ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่ามันนั่นแหละคือต้นเหตุ ทำไมเรียกราคาแพงขนาดนี้ล่ะหมอจัน มันจะขูดรีดกันไปหน่อยไหม นี่ราคาถูกแล้วนะ ของพวกนี้มันเสี่ยงอันตราย ไอ้จันมันเรียกเงินจำนวนมาก บางก็เป็นวัวควายเป็นที่นา ด้วยความกลัวตายชาวบ้านก็ยอมจ่ายยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวรอดพ้น แต่ความลับมันไม่มีในโลกครับ ผู้ใหญ่สมแกเป็นคนฉลาด แกสังเกตเห็นความผิดปกติ ทำให้คนป่วยถึงเป็นเฉพาะคนที่เคยมีเรื่องบาดหมางกับไอ้จัน หรือคนที่ฐานะดีแล้วทำไมไอ้จันถึงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอาการป่วยของชาวบ้านก่อนที่ใครจะบอกมัน ผู้ใหญ่สมกับหมอธรรมประจำหมู่บ้านจึงร่วมมือกันสืบ จนกระทั่งความจริงปรากฏ ไอ้จันกับนางคำ พวกมันคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด พวกมันวางแผนกันแยบยล ไอ้จันเป็นคนปล่อยของ นางคำเป็นคนคอยสืบข่าวและยุยงชาวบ้านให้ไปหาไอ้จันผัวของตัวเอง เพราะความแตกผู้ใหญ่สมกับชาวบ้านก็รวมตัวกันจะไปจับพวกมันมาลงโทษ แต่ไอ้จันมันไหวตัวทันครับ มันเป็นพวกมีวิชามันรู้ล่วงหน้า ก่อนนี้มันฝากลูกชายตัวน้อยไว้กับญาติฝั่งเมียมัน แล้วสองผัวเมียก็หายตัวไปตั้งแต่คืนนั้นเลย ชาวบ้านออกตามหาอยู่เป็นสัปดาห์ ตามไปถึงชายแดนแต่ก็ไม่พบร่องรอย ทุกคนลงความเห็นว่าพวกมันคงหนีข้ามฝั่งกลับเขมรไปแล้ว ความโกรธแค้นก็ค่อยๆจางหายไป ทุกคนคิดว่าเรื่องร้ายๆมันจะจบ แต่หารู้ไหมครับ วันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง เพราะหลังจากนั้นไม่นาน สิ่งที่เลวร้ายกว่าไอ้จันก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นในหมู่บ้านของเรา ความโล่งใจที่คิดว่าไอ้จันหนีไปแล้วมันก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะหลังจากนั้นไม่ถึง2 สัปดาห์ เรื่องร้ายก็กลับมาเยือนหมู่บ้านของเราอีก แล้วครั้งนี้มันก็เลวร้ายกว่าเดิมหลายเท่า คนในหมู่บ้านล้มป่วยตายจากไปอย่างต่อเนื่อง มันไม่ใช่การตายแบบธรรมดาแต่เป็นการตายที่ทรมาน ตัวซีดเผือดเหมือนถูกดูดเลือดออกไปจนหมดตัว ความหวาดกลัวมันกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีไอ้จันให้ไปขอความช่วยเหลือ ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่กำลังทำร้ายเราอยู่คืออะไรกัน จนกระทั่งคืนหนึ่ง ลุงบุญแกเป็นคนแรกที่เห็นมันครับ ลุงบุญแกเลี้ยงวัวไว้หลายตัว คืนนั้นแกได้ยินเสียงหมาเห่าหอนผิดปกติ ก็เลยถือตะเกียงออกไปดูที่คอกวัว สิ่งที่ลุงบุญเห็นมันทำให้แกแทบจะหัวใจวายตายคาที่ มันคือไอ้ขนดำลุงบุญเล่าว่ามันเป็นร่างเงาดำทะมึนตัวใหญ่เท่าคนตัวโตๆแต่มีขนสีดำยาวปกคลุมไปทั้งร่าง ฟันแหลมยาวรูปร่างคล้ายลิงแต่ยืนสองขา ท่าทางคล้ายมนุษย์ มันกำลังก้มกินซากลูกวัวที่เพิ่งตายอย่างตะกาตะกราม เสียงฉีกเนื้อเสียงกระดูกแตกดังแควก แควก น่าสยดสยองจนอยากจะอ้วก ลุงบุญรีบวิ่งกลับเข้าบ้านล็อกประตูหน้าต่างแน่นหนาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง พอรุ่งเช้าแกก็รีบมาเล่าให้ลุงสมฟัง ตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อคิดว่าลุงบุญตาฝาดหรือไม่ก็ฝันไป แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันป้าทองก็มาเล่าบ้าง คืนนั้นป้าทองเห็นมันกำลังคาบซากไก่ที่หายไปจากเล้า มันวิ่งผ่านหน้าบ้านแกไปอย่างรวดเร็ว ขนสีดำยาวดวงตาแดงก่ำ มันทำให้ป้าทองถึงกับเป็นไข้หัวโกรนไปหลายวัน เรื่องราวของไอ้ขนดำเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มหวาดระแวง กลางคืนไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน ทุกคนเชื่อว่าไอ้ขนดำนี่แหละคือผีปอบหรือกุมารทองที่ไอ้จันเลี้ยงไว้ พอมันหนีไป มันก็ปล่อยผีพวกนี้ออกมาอาละวาดกินสัตว์เลี้ยงกินชีวิตคนในหมู่บ้าน สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเริ่มหายไปทีละตัวสองตัว หมูวัวควายเป็ดไก่แม้แต่หมา ทุกอย่างที่ไอ้ขนดำมันกินได้มันกินหมด หมู่บ้านของเราอยู่กันไม่เป็นสุขอีกต่อไป ความหวาดกลัวมันก่อกินจิตใจ ทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่หมู่บ้านจะล่มสลายไปเพราะไอ้ขนดำตัวนี้ ความหวาดกลัวกินเวลาไปเป็นเดือน ชาวบ้านเริ่มทนไม่ไหวจะปล่อยให้ไอ้ขนดำอาละวาดและปล่อยให้คนในหมู่บ้านตายไปเรื่อยๆไม่ได้อีก แต่จะทำยังไงล่ะ ในเมื่อเราไม่รู้ว่าไอ้ขนดำมันคืออะไรและจะปราบมันยังไง จนกระทั่งพรานส่งแกกลับมาจากป่าครับ พรานส่งแกเป็นนายพรานฝีมือฉกาจ รู้จักป่าแถบชายแดนดีกว่าใคร แกเข้าไปหาของป่าและล่าสัตว์ตามปกติ โดยที่ไม่รู้เรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเลย แกใช้เวลาอยู่ในป่าเป็นสัปดาห์ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ขณะที่แกกำลังเดินลัดเลาะไปตามแนวชายแดน แกก็ไปเจอกับกระท่อมไม้หลังเล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางป่าห่างไกลจากหมู่บ้าน เป็นกระท่อมที่แกไม่เคยเห็นมาก่อน พรานสงแกเป็นคนช่างสังเกตครับแกเลยย่องเข้าไปดูไกลๆ กระท่อมมันดูเก่าแก่มุงด้วยจากมีควันธูปจางๆลอยออกมาจากช่องประตูที่แง้มอยู่ แกซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้จ้องมองเข้าไปในกระท่อม แล้วสิ่งที่แกเห็นมันทำให้พรานสงถึงกับเบิกตากว้างหัวใจเต้นรัว ในกระท่อมนั้นมีคนกำลังนั่งทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่ คนหนึ่งคือไอ้จัน อีกคนหนึ่งคือนางคำเมียของมัน พรานสงแกเล่าว่าไอ้จันมันนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าแท่นบูชาเล็กๆมีเครื่องเซ่นไหว้แปลกๆวางอยู่เต็มไปหมด ไอ้จันมันกำลังท่องบทสวดอะไรบางอย่างเป็นภาษาที่แกก็ฟังไม่เข้าใจ พรานสงแกไม่รอช้าครับแกไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้เพราะรู้ดีว่าไอ้จันมันมีวิชา แกตัดสินใจถอยออกมาอย่างเงียบๆแล้วรีบเดินป่ากลับมาที่หมู่บ้านทันที พอมาถึงหมู่บ้านแกก็ตรงไปหาผู้ใหญ่สม แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ชาวบ้านที่มารวมตัวกันฟังก็ถึงกับตกตะลึง ไอ้จันมันยังไม่ไปไหน มันยังซ่อนตัวอยู่ในป่าใกล้ๆกับหมู่บ้านเรานี่แหละ และที่สำคัญมันกำลังทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่ ผู้ใหญ่สมตระหนักได้ทันทีครับว่าไอ้จันมันกำลังจะปลุกเสกหรือทำของที่ร้ายกาจกว่าเดิม ไอ้ขนดำที่ชาวบ้านเห็นมันอาจจะเป็นแค่บริวารที่ไอ้จันปล่อยออกมาเพื่อเบิกทาง นี่คือโอกาสเดียวที่เราจะจัดการกับมันได้ ก่อนที่มันจะทำลายหมู่บ้านเราจนหมดสิ้น เมื่อความจริงปรากฏความกลัวก็ถูกแทนที่ด้วยความโกรธแค้น ผู้ใหญ่สมไม่รอช้าแกเรียกประชุมชาวบ้านทันที แล้วคัดเลือกชายฉกรรจ์ที่เก่งกาจและแข็งแรงที่สุดในหมู่บ้านมาได้6 คน รวมกับพรานสงที่เป็นคนนำทางก็เป็น7 คนพอดี ทุกคนเตรียมอาวุธมีทั้งปืนแก๊ปมีดพระ และที่สำคัญคือตะกรุดกับผ้ายันที่หมอธรรมมอบให้เพื่อป้องกันคุณไสยของไอ้จัน พวกเราออกเดินทางกันตอนบ่ายแก่ๆเพื่อไปถึงกระท่อมก่อนค่ำ การเดินทางเป็นไปอย่างเงียบๆและระมัดระวัง พรานสงนำทางอย่างชำนาญ ทุกอย่างก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียดไม่มีใครพูดอะไร มีแต่เสียงฝีเท้าที่ย่ำไปบนใบไม้แห้งๆแต่แล้วเมื่อเราเดินลึกเข้าไปในป่าใกล้เขตชายแดนมากขึ้น ทุกคนก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเหมือนมีอะไรบางอย่างตามหลังเรามาตลอด เป็นความรู้สึกเย็นที่ท้ายทอยเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ในเงามืด ไอ้แดงหนึ่งในชายฉกรรจ์มันเป็นคนขวัญอ่อนที่สุด มันหันขวับไปมองข้างหลังหลายครั้งแต่ก็ไม่เห็นอะไร มันกระซิบถามผมว่า มึงได้ยินเสียงอะไรไหมวะ เสียงเหมือนคนเดินตามหลังเรามาตลอดเลย ไม่มีอะไรหรอกคงเป็นเสียงลมพัดใบไม้แห้งมั้ง ผมเองก็รู้สึกครับแต่พยายามทำใจดีสู้เสือ แต่แล้วสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดชะงักก็เกิดขึ้น ท้องฟ้าที่เคยมีแสงแดดจัด จู่ๆก็มืดครึ้มลงทันทีเหมือนมีเมฆดำทะมึนก้อนใหญ่มาบดบังดวงอาทิตย์ ลมเริ่มพัดแรงขึ้นเป็นลมเพลมพัดที่พัดเอาฝุ่นดินกับใบไม้แห้งปลิวว่อน อากาศเย็นเยือกจนขนลุก พรานสงรีบสั่งให้ทุกคนหมอบลง หมอบลงหมอบลงใกล้ถึงแล้วพวกมันกำลังทำพิธี เราคลานไปตามพุ่มไม้จนมองเห็นกระท่อมไม้หลังนั้นอยู่เบื้องหน้า แสงไฟจากเทียนส่องสว่างออกมาจากช่องประตู เราเห็นไอ้จันกำลังนั่งอยู่หน้าแท่นบูชา เครื่องเซ่นไหว้ดูน่ากลัวกว่าที่พรานส่งเล่าไว้มาก มีซากสัตว์ที่ถูกชำแหละ มีร่างของมนุษย์ที่ถูกมัดไว้บนแท่นบูชา เป็นร่างของชายที่เพิ่งหายไปจากหมู่บ้านเมื่อ2 วันก่อน ไอ้จันร่ายคาถาด้วยเสียงที่ดังและบ้าคลั่ง ส่วนนางคำกำลังใช้มีดกรีดเลือดจากร่างนั้นนำไปทาที่วัตถุบางอย่าง ดูเหมือนพวกมันกำลังทำพิธีบูชายันเพื่อปลุกเสกของที่มันเลี้ยงไว้ พอเห็นแบบนั้นความโกรธก็พุ่งขึ้นมาถึงขีดสุด ผู้ใหญ่สมกำมีดแน่น มันเกินไปแล้ว พวกเราบุก พวกเราทั้งเจ็ดพุ่งพรวดออกจากพุ่มไม้ตรงเข้าหากระท่อมอย่างรวดเร็ว แต่ไอ้จันมันไหวตัวทัน มันหันมามองพวกเราตะโกนเป็นภาษาของมันแล้วโยนผงสีดำบางอย่างใส่พวกเรา พรานสมพูดเตือนว่ามันปล่อยของ ทุกคนรีบยกพยันขึ้นบังหน้า ผงสีดำนั้นเมื่อสัมผัสกับผิวหนังก็รู้สึกแสบร้อนเหมือนโดนน้ำกรด แต่พยันของหมอธรรมก็ช่วยป้องกันไว้ได้ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดวุ่นวายและสับสน ไอ้จันมันมีวิชาอาคม มันเสกมีดพระให้ลอยได้ มันพ่นควันดำออกจากปากทำให้พวกเรามองไม่เห็น ไอ้ขาวหนึ่งในพวกเราโดนมีดลอยมาฟันเข้าที่แขนอย่างจังเลือดสาดกระเซ็น ส่วนนางคำพยายามจะหนีแต่ไอ้ทิศกับไอ้มันก็ตามไปตะครุบตัวไว้ได้ นางคำกรีดร้องอย่างบาคลั่งดิ้นรนเหมือนสัตว์ที่จนตรอก พอไอ้จันเห็นเมียถูกจับมันก็หัวเราะออกมาอย่างบาคลั่ง เป็นเสียงหัวเราะที่เย็นเยือก พวกมึงคิดว่าจะชนะกูง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ทันใดนั้นเสียงคำรามที่น่าสะพรึงกลัวก็ดังขึ้นด้านหลังกระท่อม เป็นเสียงที่โหยหวนเหมือนเสียงสัตว์ที่กำลังหิวโหย แล้วไอ้ขนดำก็ปรากฏตัวขึ้น มันตัวใหญ่กว่าที่ลุงบุญเคยเล่าเอาไว้มากสูงเกือบ2 เมตรขนสีดำยาวปกคลุมทั่วร่าง ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดงในความมืด มันมีกลิ่นเหม็นสาบสางกลิ่นคาวเลือด มันกระโดดเข้าใส่พวกเราอย่างรวดเร็ว ไอ้ขนดำมีพละกำลังมหาศาล มันตบไอ้แดงกระเด็นไปชนต้นไม้ ใช้กรงเล็บที่แหลมคมตะปบเข้าที่หน้าอกของไอ้มิง ไอ้มิงก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ส่วนไอ้จันก็ยืนหัวเราะอย่างสะใจ นี่แหละผีพรายที่กูเลี้ยงไว้ พวกมึงต้องตาย ตายให้หมด พรานสงแกเห็นท่าไม่ดีครับ แกเป็นคนเดียวที่ยังตั้งสติได้ แกตะโกนบอกพวกเราว่า มันไม่ใช่ผีปอบ มันคือผีพรายที่ไอ้จันมันเลี้ยงไว้ ต้องทำลายที่มันใช้บูชา พรานสงแกเล็งปืนแก๊ปไปที่ไอ้ขนดำยิงเข้าที่กลางอกอย่างจัง เสียงปืนดังสนั่นลั่นป่า แต่กระสุนกลับไม่ระคายผิวไอ้ขนดำเลย มันหันมามองพรานสงด้วยความโกรธแล้วพุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็ว ไอ้ขนดำพุ่งเข้าใส่พรานสงอย่างบาครั้ง แต่พรานสงก็หลบได้อย่างหวุดหวิด แกกลิ้งตัวไปคว้ามีดพระที่ตกอยู่แล้วตะโกนบอกผู้ใหญ่สมว่าให้ทำลายแท่นบูชา ผู้ใหญ่สมที่เห็นเพื่อนร่วมหมู่บ้านตายไปต่อหน้าต่อตา ความกลัวมันก็หายไปหมดเหลือแต่ความโกรธ แกพุ่งเข้าไปที่แท่นบูชาใช้มีดพระฟันเข้าที่เครื่องเซ่นไหว้ฟันเข้าที่วัตถุที่นางคำใช้เลือดทาไว้ ทันทีที่แท่นบูชาถูกทำลาย ไอ้จันที่กำลังร่ายคาถาอยู่ก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเหมือนโดนไฟคลอก มันทรุดลงกับพื้นร่างกายสั่นอย่างรุนแรง เลือดสีดำไหลออกจากปากพร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวน ส่วนไอ้ขนดำมันก็ชะงักไป ร่างกายของมันเริ่มสั่น ขนสีดำยาวเริ่มร่วงหล่น ร่างกายค่อยๆหดเล็กลงจนกลายเป็นเพียงก้อนเนื้อสีดำตอนนั้นไอ้จันพยายามจะลุกหนี แต่ร่างของมันกระตุกแรงดิ้นทุรนทุรายตาเหลือกอ้าปากค้างส่งเสียงร้องเหมือนคนจะขาดใจ แล้วก็แน่นิ่งไปเลยครับ ไอ้จันตายแล้วมันตายเพราะวิชาอาคมที่ใช้ทำลายคนอื่นย้อนกลับมาทำลายตัวมันเอง ส่วนนางคำที่ถูกไอ้ทิศกับไอ้มั่นจับตัวไว้ก็ร้องไห้คร่ำครวญ สารภาพทุกอย่าง ว่าไอ้จันเป็นคนทำของใส่ชาวบ้านจริง ไอ้ขนดำคือผีไพรที่มันเลี้ยงไว้ และพิธีที่ทำอยู่คือการปลุกเสกให้ผีพรายตัวนี้มีพลังเพื่อแก้แค้นคนในหมู่บ้าน พวกเรากลับมาที่หมู่บ้านด้วยความสูญเสีย ไอ้แดงไอ้มิง พวกเขาต้องจบชีวิตลงเพราะความชั่วร้ายของไอ้จัน นางคำถูกส่งตัวให้ทางการเพื่อรับโทษตามกฎหมาย ทุกคนคิดว่าเรื่องมันจบแล้ว ความชั่วร้ายถูกกำจัดไปพร้อมกับไอ้จัน แต่ผมอยากจะบอกว่ามันยังไม่จบครับ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน ลูกชายของไอ้จันที่ถูกทิ้งไว้กับญาติ เด็กคนนั้นเริ่มแสดงอาการแปลกๆ มันชอบนั่งเหม่อลอย พูดภาษาอะไรไม่รู้คนเดียว แล้วทุกคืนเดือนมืด ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วมาจากป่า เป็นเสียงที่แหบพร่าเย็นยะเยือกเหมือนเสียงของไอ้จัน ชาวบ้านเชื่อว่าไอ้จันมันตายแล้ว แต่คำสาปของมันยังคงอยู่ วิชาอาคมและความชั่วร้ายทั้งหมดตกไปอยู่กับลูกชายของมัน และไอ้ขนดำก็ไม่ได้หายไปไหน มันอาจจะแค่หลับอยู่ รอวันที่จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวของไอ้ขนดำจึงกลายเป็นคำสาปที่ไม่มีวันจบสิ้น เป็นความมืดมิดที่ยังคงปกคลุมหมู่บ้านแห่งนี้ และไม่มีใครรู้เลยว่าจะต้องรออีกนานแค่ไหน กว่าจะมีใครสักคนมาทำลายมันให้สิ้นซาก
หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง